ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับ แรงนี้ก็จะพาพี่น้องรับชมนะครับอัปเดตเยี่ยมชม พริกกะเหรี่ยงนะครับ เอา เนื้อเนื้อหน่อยๆเน้นๆนะครับพี่น้องเพราะว่า วิธีการปลูกปักพริก หรือจะเป็นสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับก็อยู่กับ การดูแลรักษาพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าการเฮ็ด นะครับ ปลูกพริกหลายท่านคือหลายสวนหลายคนนะครับ หลายๆหลายพี่น้องที่เจอปัญหาครับ เป็น หมากลวกนะครับเป็นหมากลวกหรือ หมากล้นนะครับ บ่ได้เก็บหน่วยสุก นะครับหรือ หน่วยกับบ้านใด เต็มที่ก็ร่วงถิ่มล้นถิ่มนะครับ ตัวง่ายก็คือเป็นกุ้งแห้งนะครับพี่น้อง ครับมานะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เกษตรคนจนนะครับพี่น้องมาพบปะกับพี่น้องคือเก่า สำหรับ เรื่องนี้ก็ที่พาพี่น้อง ให้ สาระ รู้นะครับหรือแนวคิดแนวทาง รูปแบบต้นฉบับของเฮาก็สิพาพี่น้องชาวสวน นะครับรวมภาพรับมุมมองภาพร่วมกับไปพร้อมๆกันนะครับวิธี การเฮ็ดให้เขาจับหมากหมากเขาบ่หลวงบ่ลอย มีวิธีทางแนวมีมีวิธีแบบใดเฮาก็สิ พาพี่น้องรับชมแล้วก็สิให้สาระ ให้แนวคิดแก่พี่เจ้าน้องนะครับวิธีการจับฉีดพ่น ฮอร์โมน แบบใดที่ที่เฮ็ดให้เขาจับ นะครับหมากบ่ได้ร่วงได้หล่น สำหรับนี่คือ พริกกะเหรี่ยงนะครับสายพันธุ์หน่วยขาว ต่อไปเฮากับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับการ ฉีดพ่นนะครับ ใส่ ยาบอกหรือใส่ แบบใดเฮาก็สิ บอกให้พี่น้องรับฟังนะครับคือการฉีดพ่นเฮาสิมีองค์ประกอบมีหยังแหน่นะครับ เป็น พืช ชนิดใด ที่เฮามาผสมคลุกกันกับ หมักกับน้ำนะครับฉีดพ่น ให้เขา จับหมากนะครับ ผม ก็ให้พี่น้อง เขามาเยี่ยมชมนะครับ มันก็หลายช่องทางนะครับเฮ็ดจั่งใดลูกดกแบบใดนะครับ มีก็คือ อันนึงหนึ่งหลักๆก็คือ นมจืดนะครับพี่น้องนมจืดผสม อาอายุโนโมโตะเฮานี่แหละนะครับจะเป็นผงชูรสที่เป็น เอ็ม ร้อยนะครับผสมกันกับนมจืดนมข้น อ่าเฮากับนมจืดเฮามานะครับผสมลงในน้ำฉีดพ่นนะครับจะเป็นน้ำ อ่าอยู่สิบลิตรอ่าหรือห้าลิตร อ่าต่อ อัตราผสมของ น้ำต่อสิบลิตรห้าลิตรนะครับเฮาก็ใส่จัก อ่าสองสามช้อนนะครับพี่น้องกำหนดเอานะครับฉีดให้มากดก อลังการนะครับนี่คือลูกหน่วยลูก ผล ที่ ได้อาชีพพ่นนะครับ จับมากดีแล้วก็บ่หล่นบ่ร่วงนะครับ เขาสิออกมากน้อยดอกมะดอกน้อยดอกไม้ ใส่ซ้อนอยู่ขึ้นมาตลอดนะครับสำหรับการ ฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าที่นี่เฮ็ดจั่งใดหมากเขาจังบ่ห่วง บ่ร่วงถิ่ม เพราะว่าสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศช่วงนี้นะร้อน นะครับฤดูกาล ก็ร้อนคักนะ เฮาก็เจอปัญหาชาวสวนทั้งหลาย ส่วนมากเพิ่นก็ใช้ ยานะครับก็คือ สารทั้งหลายที่เพิ่นเอามาฉีดนะครับมาฉีดพ่นให้หมากจับหมากจับดอก แต่สำหรับทางเฮานะครับก็บ่ได้ใช้ สารเคมีนะครับหรือ เว้าตามความเป็นจริงนะครับหลักๆของเฮาที่ได้ถ่ายทำก็หลายอันหลายที่หลายหลายที่ให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมีหยังแหน่นะครับ หลักๆก็คือ เฮาใช้จะเป็น พืชไม้นะครับจะเป็นพืชไม้ น้ำหยอกน้ำบงพี่น้อง คือกันครับ พริกหยวกคือกันพี่น้องพริกหยวกก็ หน่วยใหญ่นะครับอลังการคือกัน บ่หล่นนะครับบ่หล่นบ่ร่วง เฮาก็ ใช้ รูปแบบหรือแนวคิดต้นฉบับของเฮาโดยการ เฮ็ดจั่งใดให้หมากดกนะครับ ลูกใหญ่ๆโตๆนะครับอลังการหมากดกหาแห้ง อันนี้คือผลผลิต ที่ได้ตาม คาดคิดคาดคิดไว้นะครับ บ่เป็นจะเป็นว่าจะเป็นมะเขือเทศเขือเทศหรือไอ้ ฟักทองนะครับ เฮาก็ มี แนวทางนะครับวิธีการ ฉีดพ่น เอามากับผลบ่ให้ลูกให้หล่น นะครับสำหรับ มีท่านใดข้องใจอันใดเฮาก็สอบถามกันเข้ามาใต้คลิป นะครับสำหรับที่นี่ก็บ่ระยะห่าง นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสอบถามพร้อมที่ ตอบพี่ตอบน้องทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ